ฉันเป็นคุณครู สอนหนูอ่านเขียน ในรั้วโรงเรียน ที่ทำงานฉัน แม่พิมพ์ของชาติ มีจรรยาบรรณ บทบาทของฉันคือการสร้างคน สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณนกทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาล 1/2 ค่ะ เรียนรู้อยู่บ้านในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้เรายังคงเรียนรู้กันในสาระการเรียนรู้ในหน่วยเรื่องคุณครูที่หนูรัก หรือว่าวันเด็กวันครูนั่นเองค่ะเด็กๆ และสำหรับคลิปนี้คุณนกจะมาสอนเด็กๆในวิชาบูรณาการ เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของวันครูคำขวัญวันครูและการปฏิบัติตนต่อครูอย่างเหมาะสมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้ถึงเนื้อหาของคำขวัญวันครูนะคะ ในวันนี้คุณนกมีเพลงหนึ่งเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมจะไปฟังเพลงกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณนกไปเลยค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น
สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูนกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ถึงเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของวันครูและคำขวัญของวันครูในปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ รวมถึงเรื่องการปฏิบัติตนต่อครูอย่างเหมาะสมค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้ถึงเนื้อหากันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตามคุณนกไปเลยค่ะ
ความสำคัญของวันครู วันครู ตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปี ครูทำหน้าที่อบรมสั่งสอนเด็กๆ ให้เป็นคนดี และให้ความรู้ วันครูจัดขึ้นเพื่อให้เด็กๆ รำลึกถึงพระคุณของคุณครู
คำขวัญวันครู ประจำปี 2565 พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต
การตอบแทนพระคุณครู ให้ความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอน ช่วยเหลืองานคุณครูที่สามารถทำได้ ปฏิบัติตนต่อครูและผู้ใหญ่ด้วยการมีสัมมาคารวะ เป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน
ดอกไม้ประจำวันครู
ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการประกอบพิธีการไหว้ครูค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เคยเข้าร่วมทุกคนใช่ไหมคะ เพราะว่าโรงเรียนของเราจัดในทุกๆปีเลยค่ะ การประกอบพิธีไหว้ครูนะคะ ก็จะมีนักเรียนชายแล้วก็นักเรียนหญิงนะคะ ถือพานไปไหว้คุณครู เพื่อที่จะระลึกถึงบุญคุณของคุณครู แล้วก็แสดงความเคารพต่อคุณครูนะคะ เพราะว่าคุณครูเป็นผู้ที่คอยอบรมสั่งสอนเราให้เป็นเด็กดีนั่นเองค่ะ โดยที่เด็กชายนะคะก็จะถือพานธูปเทียน แล้วก็เด็กหญิงก็จะถือพานดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์ที่ใช้ในการไหว้ครูนะคะ ประกอบด้วย ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มนี้นะคะ ก็จะแสดงถึงการที่มีสติปัญญาที่แหลมคมเฉียบแหลมนะคะ ราวกับเข็มนั่นเองค่ะ ต่อไปอย่างที่สองนั่นก็คือ ดอกมะเขือ ดอกมะเขือนี้นะคะ ก็จะแสดงถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ อย่างที่สามนะคะ นั่นก็คือหญ้าแพรก หญ้าแพรกนี้นะคะ ก็จะแสดงถึงความอดทน แล้วก็ความเจริญงอกงามค่ะ และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือข้าวตอก ข้าวตอกนี้นะคะ ก็หมายถึงความมีระเบียบ รู้จักควบคุมตนเองได้นั่นเองค่ะ
โดยทั่วไปนะคะ กิจกรรมหลักในวันครูจัดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ ส่งเสริมความสามัคคีระหว่างครูและความเข้าใจอันดีระหว่างครูนะคะ รวมทั้งส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติคุณครูเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆต่อไปค่ะสำหรับตัวอย่างกิจกรรมวันครูนะคะ ตัวอย่างเช่น กิจกรรมทางศาสนา การมอบรางวัลให้กับครูที่มีผลงานดีเด่น พิธีรำลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์หรือคุณครูอาจารย์นะคะ กิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างคุณครูด้วยกัน เช่น การแข่งกีฬาค่ะสำหรับนักเรียนปัจจุบันหรือศิษย์เก่านะคะ ในช่วงสัปดาห์วันครูจะเดินทางไปพบคุณครูที่เคยสอน หรือเคยเป็นครูลูกศิษย์กัน เพื่อรำลึกถึงพระคุณของคุณครูค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดี เคารพและเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
ค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องความสำคัญของวันครู คำขวัญวันครู รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ได้จัดขึ้นในวันครูนะคะ และเนื่องในโอกาสวันครูปีนี้ คุณนกขอให้เด็กๆทุกคนประพฤติปฏิบัติตนเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เด็กๆจะได้เป็นเด็กดีที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่และคุณครูนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกิจกรรมที่คุณนกมอบหมายให้กับเด็กๆในวันนี้กันค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณนกมอบหมายงานในการทำหนังสือแบบฝึกกิจกรรมเสริมทักษะด้านสติปัญญาเล่มนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้คุณนกมอบหมายงานให้เด็กๆ1หน้า ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ 50 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ เจอแล้วนะคะเด็กๆ เป็นรูปภาพการ์ตูนแมวคิตตี้นะคะ ให้เด็กๆใช้สีเทียนและระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ พยายามอย่าระบายออกนอกเส้นนะคะ และระหว่างที่ลูกๆทำกิจกรรม ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูได้ดูพัฒนาการของกล้ามเนื้อมือของลูกๆ เกี่ยวกับการระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ และหลังจากทำผลงานเสร็จแล้ว ถ่ายภาพผลงานส่งมาให้คุณนกได้ดูที่ไลน์กลุ่มนะคะ และสำหรับคลิปนี้คุณนกขอจบแค่นี้ค่ะ แล้วพบกับคุณนกใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ